สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มจะมาแนะนำการทำกล่องไฟมหัศจรรย์ มีอยู่3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ก็จะมี กล่องสีเหลือง เป็นพื้นเรียบนะคะ ข้างบนไม่มีอะไรเป็นขรุขระทั้งนั้น สีใสไม่ขุ่น แต่ถ้าจะมีฝาเปิดอย่างนี้ ก็จะดีเพื่อที่เวลาเราใส่ไฟลงไปมันจะได้สะดวก ซื้อมาจากโฮมโปรนะคะ ราคานี่จำไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> ต่อไปเป็นไฟจะใช้มีแค่1ตัว แต่อันนี้จะเป็นของโฮมโปรราคา 199 บาท แต่เวลาลูกเราเล่นเราต้องปรับโหมดนะคะ ให้มันเป็นไฟนิ่ง ส่วน2อันนี้ ราคาเท่ากันจะมีแบบกระพริบกับไม่กระพริบ กระพริบเราก็ต้องมานั่งเสียเวลาปรับโหมดให้มันนิ่ง แนะนำอันนี้เลยนะคะ ถ้าให้แนะนำอันนี้เลยนะคะ LED สีขาวแบบไม่กระพริบ จะราคา 50 กว่าบาท บางร้านก็ 60 กว่าบาท อันนี้ถูกด้วยค่ะ ส่วนประกอบที่3 เป็นลูกปัด ลูกปัดอันนี้เราก็เสิร์ชหาได้เลยว่าลูกปัดอะคริลิก เราก็ไปมีเยอะแยะให้เลือก อันนี้ แม่ปุ๋ยมีลูกผู้หญิงก็จะเป็นสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงนิดนึง อย่างเช่นผีเสื้อ กระต่าย ดอกไม้ ลูกแก้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เขาจะคิดตามน้ำหนักประมาณ 30 กว่าบาท 40 กว่าบาทนี่แหละค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตเลย search ไปประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถเอามาจับแยกสี จับคู่ความสัมพันธ์กันก็อย่างที่เล่นไป ฐานที่ผ่านมา หนูยิ้มแย้มก็จะมาจับคู่ ผีเสื้อไปกินน้ำหวานของดอกไม้ ก็จับคู่สีกันได้อย่างนี้ ต่อไปถ้า โตขึ้นก็สามารถร้อยได้ เพราะว่ามันเป็นลูกปัด สำหรับไอเดียดีๆ ก็แม่ปุ๋ยก็นำมาจากแม่เอ แม่ของน้องเพนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับไอเดียดีๆอันนี้นะคะ ตอนนี้แม่ปุ๋ยจะมาประกอบให้ดูนะคะ ไฟนะคะ ใส่ไฟลงไปเลย คลี่ให้มัน กระจายนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลูกปัด เปิดไฟก่อนนะคะ นี่ไงคะ คือเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟมันเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาปรับโหมดอะไรอีก โอเค เดี๋ยวลองปิดไฟดูนะคะ โอเค วิธีการเล่นก็คือแล้วแต่ฟรีสไตล์ คนไหนลูกยังเล็กอยู่ ยังไม่สามารถจับที่คีบได้ก็ให้เขาคำคำไปเลยค่ะ คำเล่นกิ้งกิ้งอย่างเงี้ย ค่ะ คำคำเล่นกิ้งกิ้งอย่างนี้ คือจุดประสงค์จริงๆคืออยากให้เขาได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่เขายังไม่เคยเห็นนะคะ เด็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะเอามาที่คีบอย่างนี้นะคะ ที่คีบ ใส่อย่างนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งโจทย์ว่า ให้คีบสีอะไร ให้จับอะไรมาคู่อะไร แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ดูนะคะ ค่ะ สำหรับกล่องมหัศจรรย์ก็มีส่วนประกอบเพียงเท่านี้ แม่ๆท่านไหน อยากทราบว่าปุ๋ยซื้อลูกปัดหรือไฟมาจากเว็บไซต์ไหนสามารถ IB สอบถามได้นะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้ม หากคราวหน้ามีสื่อการเรียนการสอนที่ดีๆจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ